สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนก่อนอื่นนะคะพี่น้องค่ะมาแล้วก็รบกวน พี่น้องกดอ่าไลค์นะคะพี่น้องกดไลค์แล้วก็ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยจ้ะมื้อนี้ก็เว้าเรื่องตามหัวข้อเลยว่าคัน ผมแย่หนา เว้าเรื่องตามหัวข้อเลยนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยได้ได้มานั่งเฮ็ดคลิป อันนี้คือเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะพี่น้อง เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ที่ย้ายเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งดอกรีวิวเนาะ นั่งถ่ายอยู่ห้องนอน <laughs> ว่าข้างนอกไอ้พ่อใหญ่ใหม่แล้ว เล่นเกมวันหยุดเราคือกันมื้อนี้หยุดพร้อมมื้อตรงกันนะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปจะเว้าเรื่องอัน นี่ล่ะอาการปวดหัว ของเรา ตอนที่แรกมี plan จะไปบ้านแม่ย่าเด้บัดนี้สิไปขนเอาของว่าของของส่วนหนึ่งฝากไว้บ้านเรายังบ่ได้ขนมา บัดนี้ plan ก็ต้อง บ่ได้ไปเพราะว่า พากันตื่นสายนะพี่น้อง เราตื่นสวยพ่อใหญ่ใหม่เราตื่น บ่ายโมง เพราะว่าเราเพิ่งนอนตอนมื้อเช้านี้ เราปวดหัวพี่น้องนั่นล่ะสิเว้าสู่ฟังเรื่องอาการปวดหัวของเรา ของเราแหละของเรา ผู้ใดก็ว่าโอ้ยปวดหัวผู้ใดก็เคยเป็นดอกปวดหัวไม่กงไม่เกรนน่ะปวดจนแบบจะทนบ่ไหวปวดมากผู้ใดก็เคยเป็นของเราของเราสิเป็นบ่แม่นปวดหัวแบบนั้นพี่น้องปวดหัวของเรานี่สิเป็นแบบเหมือนคนจะตาย เออคือคนแบบว่าฉันจะตายเลยพี่น้องมื้อคืนนี้เราปวดหัวรุนแรงมากอาทิตย์นี้เราปวดหัวเป็น อยู่ว่าเกือบทุกมื้อนะพี่น้อง บ่รู้เราอาจจะกินอาหารผิด หรือเปล่าก็คิดว่าเรากินอาหารผิดเพราะว่า เรากินอาหารยามใดเราสิเป็นโรคบัดทีนี้ก็เลย มาเบิ่งว่าเออเรากินแล้วเราปวดหัว ทุกรอบจั่งซี้ เมื่อคืนนี่ปวดหัวเกือบตายเกือบตายอีหลีพี่น้อง จั่งใดเราก็คิดว่าเราบ่ยังแท้ๆ ข้อยนอนอยู่นี่ข้อยก็ช่วยเหลือเลายังบ่ได้เนาะเพราะว่ารู้ว่ามันช่วยหยังบ่ได้อยู่แล้วข้อยก็ แล้วตัวเราจนข้อยก็น้ำตาไหลนำน่ะพี่น้องข้อยข้อยนอนอยู่นี่เพราะว่าข้อยนอนข้อยก็บ่แม่นสินอนหลับเนาะ ก็ฟังเสียงเลา เลาสิปวดหัวช่วงตีหนึ่งช่วงกลางคืน หลังจากที่เลากินอาหารแลงแล้วตลอดเลยสังเกตเบิ่ง บัดทีนี้ ตีหนึ่งเลาก็ไปเข้าห้องน้ำอะนะไปเข้าห้องน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นเดะ โดนเติบพี่น้องอาการปวดหัวจึงทุเลาลง ปวดหัวจนเกือบจะตาย เลาว่าจั่งซี้ปวดหัวมากรุนแรงมาก บ่มาก จั่งใดล่ะพี่น้องข้อยนอนอยู่นี่ข้อยก็ได้ยินเสียงเลาครางครางแบบว่า ฉันจะทนบ่ไหวแล้วฉันฉันจะตายแล้วจั่งซี้นะฉันเหมือนฉันจะตายจั่งซี้นะเออเลาเว้าจั่งซี้นะ เลาเว้าในห้องน้ำหั้นล่ะเลาบ่ได้บอกข้อยดอกแล้วข้อยก็นอนฟังเสียงเลาข้อยก็เป็นห่วงเลาอยู่ล่ะแต่ว่าก็ช่วยเหลือหยังบ่ได้เพราะว่าเลาเป็นโรคกรรมพันธุ์เนาะพี่น้องเลาเป็นตั้งแต่เลาอายุสิบหกปีแล้วรักษาไม่หายค่ะ โรคอันนี้รักษาบ่หายเป็นกรรมพันธุ์ แม่เลาก็เคยเป็นพี่น้องแต่แม่เลาตอนนี้เลาอายุหลายแล้วเลาก็รักษาสุขภาพเลาเนาะเลาเลิกดูดบุหรี่เลาหยังเลาเลยเซาไปโดย อ่าปริยายไปเลย บัดนี้เลายังสูบบุหรี่อยู่พี่น้องการสูบบุหรี่ก็มีสาเหตุมีสาเหตุเฮ็ดให้ปวดหัวได้ แล้วก็เลาก็เลิกบ่ได้ดูดบุหรี่เลาเลิกบ่ได้ว่าเลาดูดตั้งแต่เลาอายุสิบสี่ปีแล้วว่าเลาเลิกบ่ได้ แล้วเลาก็พยายามที่จะลด บ่แม่นว่าแบบว่าเลิกไปเลยนะพี่น้องพยายามที่จะลดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งว่าอาหารการกินแพ้แพ้อาหารนะพี่น้อง อู้ยจนว่า ชั่วโมงหนึ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วไปค้างโอยๆอยู่ในห้องน้ำน่ะพี่น้อง เออ ข้อยคิดว่าโตเลาข้อยนอนน้ำตาไหลอยู่นี่เนาะเพราะว่าเลาเลาเป็นแบบนี้หลายรอบแล้วพี่น้องบ่ว่าเพิ่งเป็นเลาปวดหัวยามใดเลาเป็นจั่งซี้ตลอดพี่น้องคือว่าเป็นโรคปวดหัวที่รุนแรงมากบ่แม่นไมเกรนธรรมดา ผู้ใดบ่ หมู่เจ้าคิดเบิ่งขนาดปวดหัวธรรมดาข้อยเว้าขนาดข้อยเว้ายังสิไห้หรือโตนเลา ขนาดว่าเราปวดหัวธรรมดาเรายังแบบโอ้โฮ บ่มีกะจิกะใจเฮ็ดหยังปวดหัวจน อยู่ยากน่ะพี่น้องขนาดเราเป็นไมเกรนปวดหัวธรรมดาเนาะอันนี้เราปวดหัวเป็นแบบว่า ขึ้นตาแล้วก็ปวด เอ็นคอขึ้นหัวแบบบัดทีนี้เลา อ้วกพร้อมเมื่อคืนนี่ มันดันเข้าไปแล้วเลาอ้วกออกมาเมื่อคืนนี่เลาว่าจั่งซี้เลาให้ข้อยฟังหลังจากที่เลา ทุเลาแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นโรคกรรมพันธุ์น่ะพี่น้องเลาไปหาหมอเดะบ่แม่นว่าเลาบ่ไป เลาไปหาหมอแล้วหมอก็ รักษาบ่ได้ ค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นโรคกรรมพันธุ์รูจมูกเลาบ่บ่คือรูจมูกของคนธรรมดา แล้วก็เลาสิหายใจ บ่ได้หายใจบ่ออกเวลาเลาปวดหัวน่ะเลาสิแบบ พยายามที่จะหายใจอะนะ บัดทีนี้ ข้อยไปไปใกล้เลาเนาะแฮ่งแบบว่าคนแบบนั้นถ้ามีคนไปใกล้แฮ่งจะหงุดหงิดจะเกิดอาการหงุดหงิดนะพี่น้องถ้ามีคนไปใกล้เนาะเพราะว่า อาการหนักๆขึ้นมาจั่งซี้ ค่ะคือว่า ไปหาหมอเขาก็ให้แค่ยามากิน ให้บรรเทาให้อาการทุเลาว่าหมอก็รักษาบ่ได้นี่พี่น้อง เขาเจ้า เอิ้นอาการอิหยังดอกมันเป็นภาษาทางการของเขาของของหมอเขาอะมันไม่ใช่ว่าเป็นการปวดหัวธรรมดานะพี่น้องมันบ่แม่นโรคไมเกรนมันโรคมันโรคปวดหัวที่เกิดจาก อ่าสาเหตุนั่นนะนี่นะพี่น้องมันเป็น กรรมพันธุ์ เลาเป็นตั้งแต่เลาอายุสิบหกหมู่เจ้าคิดเบิ่งแต่ตอนนี้เลาสี่สิบเจ็ดปี เลาเป็นแบบนี้ตลอด เลาจะเป็นแต่ช่วงนี้ล่ะบ่เข้าใจคือกันนะพี่น้อง เลาจะเป็นแต่ช่วงหน้าสปริงกับหน้าร้อน หน้าหนาวนี่เลาสิบ่ค่อยเป็น แต่ว่านานนานเป็น จะเป็นแบบนี้ตลอด อาทิตย์ที่แล้วนี่เลาหยุดงานไปสองมื้อค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนี่ เพราะว่าเลาบ่ได้นอนเบิดคืนเลาปวดหัว มานอนได้บ่ถึงยี่สิบนาทีปวดหัวอีกแล้ว มานอนบ่ได้บ่ถึงยี่สิบนาทีปวดหัวเป็นอยู่หมดคืน เลาก็เลยหยุดงานไปสองรอบเพราะว่าเลาบ่ได้นอนเลาปวดหัวเลาแบบว่าคนบ่ได้นอนน่ะพี่น้อง ก็พอดีมื้อคืนนี้เลาเป็น พอดีมื้อนี้เลาหยุด มื้อหยุดของเลา เลาก็ได้มีโอกาสมีอ่าได้พักผ่อนเจ้าเห็นบ่ตอนนี้เลาก็นั่งเล่นเกม ถ้าเลาบ่มีอาการปวดหัวเนี่ย เราจะเหมือนคนปกตินะพี่น้อง เหมือนคนปกติทุกอย่างบ่แม่นว่าปวดตลอดเวลาบ่แม่นเดะบ่มีอาการปวดบ่มีอาการหยังเลย พอมันมีมีอาการปวดก็ปวดขึ้นมาเลย เหมือนคนจะตายน่ะพี่น้อง เออข้อยก็งงคือกันคือกันเฮ็ดจั่งใดจั่งจะเซาจั่งจะหาย หมอเขาบอกว่าไม่มีอาการหาย กรรมพันธุ์เนาะก็เว้ายากอยู่นะพี่น้อง เว้ายากอยู่ ถ้าเลาบ่เป็นแรงนี่เลาก็พอทนได้ เพราะว่าเลาเคยเป็นแบบนี้จนชินเลาก็เว้าให้ข้อยฟังอยู่ ถ้าเลาบ่เป็นหนักหนักมากมากเทื่อมื้อคืนนี่ โอ้ อาการหนักแรงยามใดที่เลาเป็นอาการหนักหนักน่ะเลาจะคราง เลาจะครางจนข้อยนอนอยู่นี่ข้อยก็ได้ยินขนาดเลาครางในห้องน้ำนะ ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง จนข้อยนอนอยู่ก็นี้เหลือโตนเลาแรงพี่น้องเหลือโตนก็ช่วยหยังเหลือหยังเขาบ่ได้ดอกแต่ในห้องอะมีแต่ยาเดะยาเต็มตู้ยาแก้ปวดหัวเลา เลาจะกินยาตลอดช่วงนี้ว่าซั้นเถาะบรรเทาอาการบรรเทาอาการปวดหัวนะพี่น้อง เออ แล้วมาเว้าสู่ฟัง ก็พยายาม อาจจะเลาอาจจะกินหยังแพ้ก็ได้เนาะ พยายามก็ให้เลากินอาหารบ้านเลาที่ว่าเขาจะห้ามกินถั่วห้ามกินหยังอะพี่น้อง เลาก็จะพยายามแบบว่าเลือกกินต่อไปนี้เลาว่าจั่งซี้ เพราะว่าเลาอาจจะแพ้กุ้งหรือเปล่าบ่รู้ มื้อวานว่าเขาเอากุ้งมาให้เลากินน่ะนะ อาจจะมีอาการแพ้กุ้งสังเกตเบิ่งแล้ว เพราะว่ารอบแรกเลาก็กินกุ้ง พอรอบนี้เลาก็เป็นกินกุ้งอาจจะแพ้กุ้งนะ คิดว่ามีส่วนนะพี่น้อง พยายามเลาก็บอกว่า เออ ต่อไปฉันจะกินอาหารแบบ รู้เออว่ากลิ่นนี้มันมันแพ้นะก็สิเลียกเลี่ยงหลีกเลี่ยงนะพี่น้องอาจจะช่วยได้ ถ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ กะเดี๋ยวจะว่างๆเนาะเดี๋ยวจะถ่าย อ่ารีวิวห้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องห้องห้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในเรือนอพาร์ตเมนต์นะพี่น้องอพาร์ตเมนต์ อ่า น้อยๆหลังน้อยๆ <laughs> ให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดนะพี่น้องหลายคนอาจจะอยากเห็นนะคะไปแล้วค่ะ